สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกคลิปนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาสนำเสนอวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่พวกเราจะมารับชมก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการนำวัตถุมงคลรุ่นนี้ เนื้อนี้มาให้กระผมได้ทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้กระผมขอนำเสนอเลสข้อมือรุ่นแรก ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับวันนี้ขอเสนอ เนื้อทองทิพย์ลงยาดำ ที่จำนวนการจัดสร้างก็500อันเท่านั้นนะครับก็ได้มีโอกาสนำมา ให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของเราได้รับชม เลสข้อมือรุ่นแรกรวยรวยล้านล้านปลุกเสกทั้งหมด9วาระ7เกจิคณาจารย์และก็1คารวาสผู้เรืองวิชา ดังรายนามดังต่อไปนี้ พระเทพวชิรญาณโสพล เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษหลวงปู่ทองคำสุวโจ หลวงปู่เจกตปุญโญ พระครูปลัดวชิรโสพลญาณหรือองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทของพวกเรานะครับหลวงปู่ก็ได้เมตตาอธิษฐานจิต ให้2วาระ หลวงพ่อวัดป่า หรือ หลวงพ่อเรวัตเขมทโร วัดป่าพรชัยเทพนิมิตรอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อชิดเตชะธัมโม และก็สุดท้ายฆราวาสผู้เรืองวิชาคือพ่อน้อย พ่อทองคำศรีอินทร์ พุทธคุณของรุ่นนี้นะครับก็จะเน้นออกไปทางโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ช่องของเราก็ทำคลิปนี้เพื่อที่จะเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและอีกทางหนึ่งก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ ไว้เป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบ ดูเลสแท้ๆขององค์หลวงปู่ ในอนาคตข้างหน้านะครับก็ อาจจะมีราคาแพงขึ้น แล้วก็มีการ เช่าหาบูชา มากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะใช้คลิปนี้ ในการเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะเช่าหาบูชา ช่องของเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องของเราในการเช่าหาในอนาคตนะครับเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบ เลสแท้ๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนำแต่ละจุดมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเพื่อเก็บบันทึก ไว้ว่าเลสแท้ๆขององค์หลวงปู่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆจดจำแต่ละจุด ไว้ให้ดีๆนะครับจำแม่นๆแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นขอบตัดด้านหน้าด้านหลังของ เลสข้อมือรุ่นแรกขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับถ้าท่านยังจำไม่ได้ก็สามารถที่จะใช้คลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะเช่าหาบูชา ให้เพื่อนๆทุกท่านสังเกต ตรงขอบตัดตรงด้านหน้า ด้านหลังนะครับดูทุกจุดทุกรายละเอียดของวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาดำที่จำนวนการจัดสร้างก็แค่500อันเท่านั้นนะครับก็ถือว่าสร้างไม่เยอะ ก็ให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับช่องของเรานะครับ ช่องของเราก็มี เลสแท้ๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทซึ่งเป็นเลสข้อมือ รุ่นแรกนะครับให้ทุกท่านได้ศึกษาและก็รับชมนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งที่กระผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของเราพวกเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เป็นประจำเพื่อไม่พลาดในข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาก็ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราและก็อีกทางหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นภาพบรรยากาศของพิธีการปลุกเสกและก็ภาพของ ฆราวาสผู้เรืองวิชานะครับนั่นก็คือพ่อน้อยหรือพ่อทองคำศรีอินทร์ และก็มี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและก็หลวงปู่เจ กตปุญโญนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ